สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire The Bangor Car Center ทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ทางช่องทางเพจ Facebook นะคะ YouTube และช่อง YouTube Admire Car Channel ค่ะ พูดไม่ค่อยชัดเลยนะคะ เพราะว่าหายใจไม่ออกนะคะ
<laughs> มีผ้าปิดจมูกอยู่ค่ะ
แต่ก็ต้องใส่กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ
ใช่
ก็หลาย ๆที่
รณรงค์
พื้นที่นะคะ
ใช่
ก็มีการที่ดูแลรักษาสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ ใส่หน้ากากค่ะ แล้วก็มาในพื้นที่สาธารณะแบบนี้นะคะ เราก็มีจุดที่รองรับ มีทั้งเจลล้างมือนะคะ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วพนักงานทุกท่านนะคะ ก็ตรวจแล้วว่าไม่มีไข้ขึ้นสูงนะคะ พร้อมที่จะให้บริการคุณลูกค้า แล้วก็ปิดหน้ากากแบบนี้นะคะ เพื่อ
ค่ะ
ป้องกันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตรถสวยๆกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราให้ดูทั้งโชว์รูมเลย เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะมาดูผ่านไลฟ์สดก็ได้ หรือว่าจะเป็นรีวิวเอ่อให้เรารีวิวทุกซอกทุกมุมแบบวิดีโอคอลก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะคันไหนบอกมาเลย
ใช่ค่ะ สนใจคันไหนอยากให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าสามารถจบและจองได้ด้วยและที่สำคัญแม้กระทั่งนัดรับรถกลางทางอยู่ต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
เราก็มีรถสไลด์ไปส่งนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายและสะดวกสบายมากๆค่ะสำหรับการซื้อรถมือสองที่ Admire นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นออกรถดีๆให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเหนือมาตรฐานจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบ ฟรีฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะคะ
ค่ะตั้งศูนย์
ฟรีเปลี่ยนแบตเตอรี่ตั้งศูนย์นะคะ
ใช่ค่ะ
เช็คศูนย์บริการนั้นๆด้วย อย่างเช่นลูกค้าออกเบนซ์เราก็นำไปเข้าศูนย์ Mercedes-Benz เลยนะคะเพื่อเช็คทุกจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่
ใช่
ต้องสมบูรณ์ และมีประกันเครื่องเกียร์จากเอเชียแคร์ให้ไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น โลค่ะ แพ็กเกจสูงสุดเลยแพ็กเกจโกนะคะพี่หนุ่ย
ค่ะร้อยยี่สิบแปดรายการด้วยนะคะ
ก็สะ ร้อยร้อยยี่สิบแปดรายการก็สามารถโทรเข้ามาขอข้อมูลได้นะคะ
อืม
เพราะว่ารายละเอียดแบบนี้คือมันต้องอ่านรายละเอียดกันหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆในการคุ้มครองนะคะ
ใช่
ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หัวข้อเลยทีเดียว
ใช่ค่ะประกันเครื่องเกียร์
นะคะ ทั้งเครื่องเกียร์ชุดเพลาขับระบบไฟช่วงล่างอะไรโหเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยดีกว่านะคะในการอัปเดตรถกันวันนี้ค่ะ
โอเค
ถ้าชอบคันไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยหรือว่าอยากให้เราเข้าไปเจาะดูคันไหนนะคะ ก็บอกกันได้เลยนะคะอ่ามาเริ่มที่คันแรกเลยค่ะกับ เบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ Coupe Edition หนึ่งนะคะ รุ่น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้เป็นรถศูนย์นะคะ ไมล์น้อยมากค่ะ เพียง สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ มาในราคาเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ดาวเพียง เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ยจัดยอดได้เกือบเต็มเลยนะคะสองล้านสอง
ใช่ค่ะ ถือว่าได้ยอดที่เยอะมากๆเลย
อืม
แล้วก็ผ่อน สบายๆค่ะ จริงๆผ่อนของเราเนี่ยได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะพี่หนุ่ยแล้วก็ในกรณีที่คุณลูกค้ามีบัตรเครดิตที่ดีเนี่ยก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้นให้ด้วยที่
ค่ะ
สองจุดเจ็ดเก้านะคะ
ใช่ค่ะสี่สิบแปด งวด เริ่มต้นที่
ค่ะ
สองจุดเจ็ดเก้า
ค่ะ และพิเศษคันนี้เลยอย่างที่บอกว่ามี warranty เอเชียแคร์คันนี้พิเศษเลยให้ไป สอง ปีหรือ สี่หมื่น โลเลยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็ดูแลกันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูคันต่อไปค่ะสำหรับสาวกมินินะคะ
ค่ะ
กับ Mini Cooper S อาร์ ห้าสิบหก แอล ซี ไอ ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ค่ะนำเข้าแบบ สามสิบสอง นะคะ ไมล์น้อยมากเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน โลค่ะ มาในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ดาวเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้สมบูรณ์มากๆนะคะ เพราะว่าดูแลเช็คเนี่ย
รักษาอย่างสมบูรณ์มาก สมบูรณ์แบบมาก
สมบูรณ์ ค่ะ แล้วก็มีใบเสร็จตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ให้กับคุณลูกค้าดูว่าเช็คอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้าง เพื่อที่จะได้เช็คและดูแลต่อไปได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือกังวลนะคะ ในเครดิตของตัวเอง หรือว่ารายได้ของตัวเองอาชีพของตัวเอง
อืมโทรมาปรึกษาเราได้
โทรมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
พี่หนุ่ยก็จะมีพี่หนุ่ยนะคะแล้วก็แอมนะคะ
ค่ะ
คอยให้คำปรึกษาอยู่อ่ะมาสำหรับ Mercedes-Benz คันต่อไปค่ะ ระดับผู้บริหารนะคะ E-Class ค่ะ อี สองร้อย ซี จี ไอ เอ เอ็ม จี รุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะคะ คันนี้ก็เป็นนำเข้าแบบ สามสิบสอง เหมือนกันค่ะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน โลเท่านั้น มาในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ พี่หนุ่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห คันนี้เหรอคะ
สุดยอดมากเลยนะคะเบนซ์ฟรีดาวน์แล้วก็ส่งต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เป็นรุ่น top option เลยนะคะ เกียร์คอเจ็ด speed นะคะ เบาะไฟฟ้า
ขับดีมากนะคะ
ขับดีมากเพราะว่าพี่หนุ่ยเคยไป
ค่ะรถผู้บริหารใช่ค่ะ
test มาแล้วเป็นรถผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้าไปชมรีวิวเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube ADMIRE Car Channel นะคะสำหรับรถทุกๆคันเลย อ่า ไปต่อไปค่ะ รถน่าสะสมนะคะ กับ Benz ซี แอล เค สองสี่ศูนย์ Avantgarde ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า หลังคาแก้วปี สองพันสี่ ค่ะ
ค่ะ
คันนี้หายากและน่าสะสมมาก รถเจ้าของเดียวนะคะ ออกศูนย์เบนซ์ธนบุรีค่ะ
อืม
รุ่นท็อปเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาซันรูฟสตาร์ทหัวเกียร์นะคะ
สตาร์ทหัวเกียร์นี่เหลือ น่าจะเป็นคันนี้คันเดียวมั้งคะที่เหลืออยู่นะ <laughs> ที่แล้วก็สตาร์ทได้ด้วยจริงนะคะ
น่า ใช่จะเป็นคันนี้คันเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ที่เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลเท่านั้นค่ะ มาในราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะคะ ดาวสองแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆคันกันนะคะ เบนซ์ก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม นะคะ หรือว่ารถแนวผู้บริหารนะคะ ก็ได้รับความนิยมจากที่ Admire มากๆเลยนะคะ อ่ะสำหรับคันต่อไปค่ะ Benz ซี สองร้อย Kompressor Avantgarde รุ่น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ปี สองพันแปดจุดสองพันเก้า คันนี้เป็นรถศูนย์แท้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแส นห้าหมื่น โลค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะคะ แต่เราก็เช็คให้เหมือนกันค่ะ เช็คในการดูโครงสร้างตัวถังนะคะ ที่ไม่มีชนหนักมา ไม่มีจมน้ำมา แล้วก็ไม่ได้กรอใหม่มานะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนที่ หมื่นสองพัน นิดๆเท่านั้นนะคะ คันนี้รุ่น top option เลย รถศูนย์แท้ด้วย สภาพยังดีมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าของดูแลรักษาทุกระยะเลย เช็คทุกๆหมื่นโลเลยค่ะ คันนี้นะคะ ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาถึงรถครอบครัวบ้างค่ะ เจ็ดที่นั่ง รุ่นท็อปพรีเมียมต้องไม่พลาดเลยนะคะ ราคาไม่ถึงล้านกับ Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบหก รุ่นท็อป สีน้ำตาลหายากนะคะ ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลค่ะ ขับ สี่ นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ดาวเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ โอ้โห และด้านบนหลังคาก็มีแหลกหลังคาจาก Carry Boy ให้ด้วยนะคะ หล่อเท่พร้อมลุยมากๆเลยค่ะ รถ ADMIRE นี่กริปทุกคันเลยนะคะอ่ามาถึงรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งกันค่ะ จุใจกันไปเลยนะคะสำหรับ Hyundai เอช วัน สองจุดห้า Meso Deluxe นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน โลค่ะ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวเพียงแสนนิดๆเท่านั้นนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งรุ่นท็อปค่ะ เบาะหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มีจอทางด้านหน้าด้านหลังค่ะ เรียกได้ว่านั่งสบายทุกการเดินทางเลยจริงๆสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ที่ผ่อนต่อเดือนก็ไม่มากจนเกินไปเพียงเดือนละ หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านไหนสนใจคันไหนนะคะ หลังจากจบไลฟ์นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด แอด ไมค์ ค่ะนะคะ หรือจะโทรมาได้นะคะ หรือว่าทักไว้ในคอมเมนต์นี้นะคะ ทางแอดมินก็จะตามไปตอบคุณเลยค่ะ พร้อมกับส่งข้อมูลต่างๆนะคะ ให้คุณด้วยอ่ามาถึงสายลุยนะคะ กับกระบะ Smart Cab คันนี้ค่ะ กับ Revo สองจุดสี่ G Cab Prerunner Navi นะคะ คันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ค่ะ แถมยังมีwarranty ศูนย์เหลือถึงปี หกสี่ ด้วยนะคะ ปีหน้าเลยหูเหลืออีกยาวๆเลยนะคะ เนี่ยมาเลขไมล์เพียง สองหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นค่ะ เป็นรุ่นท็อปของตัวยกสูงนะคะ คันนี้เป็นขับสองค่ะ คุณลูกค้าราคาเพียง หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยฟรีดาวน์นะคะสำหรับผู้ที่มองหานะคะ กระบะไว้ทั้งขนของนะคะ หรือว่าใช้ทำงานนะคะ ขับไปทำงานนะคะ ก็ตอบโจทย์เลย คันนี้เรียกได้ว่ามีwarranty ด้วย แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ มาคันต่อไปค่ะกับ เอช ยู วี ห้า ที่นั่งค่ะ เรียกว่าคันนี้เนี่ยเป็น เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล รุ่นท็อป Sunroof นะคะ ปี สิบสี่จุดสิบห้า ค่ะ ถ้าจะซื้อ เอช อาร์ วี ทั้งทีนะคะ ในมือสอง ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะคุณได้รุ่นท็อปไปเลยนะคะ ออปชันเนี่ยเปรียบได้เนี่ยคล้ายๆรถยุโรปเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัว Sunroof นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ออปชั่นโดดเด่นมากๆภายในนะคะ มาในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทฟรีดาวน์ค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะ จะบอกว่าราคานะคะ ตั้งไม่ได้สูงเลยในรถของ ADMIRE แต่ละคันนะคะ แต่อยู่ที่ว่าการดูแลรักษานะคะ ก่อนที่จะเราจะรับมาเนี่ย เราก็ต้องเช็คประวัติการที่ดูแลรักษาอย่างดีนะคะ เช็คโครงสร้างตัวถังค่ะ รวมถึงการส่งมอบนะคะ ก็จะต้องสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ก่อนที่จะถึงมือคุณลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจและอุ่นใจได้เลยค่ะ คำว่าเหนือมาตรฐานของ ADMIRE เนี่ย เราทำจริงพูดจริงนะคะ แล้วก็ทำจริงทุกๆขั้นตอนเลยทีเดียวนะคะ ในเอกสารต่างๆนะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ เล่มมีครบนะคะ ประวัติการเข้าศูนย์นะคะ แล้วก็รถเนี่ยไม่เคยรับรถประมูลเข้ามานะคะ รับจากเจ้าของโดยตรงจริงๆ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะที่รถ ADMIRE นะคะ มาอีกคันนึงค่ะสำหรับ City Car นะคะ กับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะคะ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนต่อเดือนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นิดๆเท่านั้นเอง ในส่วนของการซื้อสดเนี่ยก็ง่ายนะคะ สามารถรับเล่มได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าจะมาจัดไฟแนนซ์นะคะ คุณเพียงแค่ก้าวเข้ามาที่โชว์รูม เตรียมเอกสารอันไม่เยอะแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือน สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ หรือว่าในส่วนของธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะคะ ในส่วนของเรื่องเอกสาร แล้วก็การจัดไฟแนนซ์ก็รอไม่นานค่ะ สามถึงห้า วันทำการนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณนะคะ ถึงบ้านถึงที่ทำงานคุณ หรือว่าจะมาดูรถที่โชว์รูมแล้วก็จัดเลยนะคะ บริการเต็มที่ค่ะ แถมได้รถสวยและดีแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมโทรเข้ามากันค่ะ ที่เบอร์ call center นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ หรือว่าทักมาคุยกันก่อนนะคะ ที่ช่องทาง ไลน์ at admirecar นะคะ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวรถคันไหน ถ้าคุณอยากชมคันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยที่ช่อง YouTube ADMIRE CAR Channel นะคะ สำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ